สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นคลิปที่ 3 ของเมย์แล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราไม่ได้มารีวิวสินค้าประเภทใดประเภทหนึ่ง แต่ว่าเราจะมารีวิวสินค้าโดยรวมของบริษัท JSB Trading นะคะ ซึ่งมีคนสงสัยว่าเฮ้ยเมย์เป็นใครนะคะ เมย์ก็เป็นเซลล์คนหนึ่งของบริษัท JSB Trading นะคะ คราวนี้เนี่ยบริษัท JSB Trading เนี่ยโลโก้เราจะเป็นอย่างนี้รูปโลกเราจะมีเครื่องหมายการค้าที่เราจด ขึ้นทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโปรไบเกอร์บีเลตวีเลสซิ่งตะวันนะคะไนท์ฮูดหรือแบรนด์ล่าสุดน้องใหม่คือโปรฟาสนะคะจดแล้วจริงๆนะ เรามีเอกสารให้ดูยืนยันนะคะ ค่อนข้างเร็วกันหน่อยเนาะเดี๋ยวจะเบื่อเมกันซักก่อนรวมถึงโปรไบเกอร์นะ ของปลอมเยอะมากเลยในตลาดอะแต่ว่าเครื่องหมายการค้าเป็นของเรา JSB Trading สงสารเจ้าของเครื่องหมายการค้ากันหน่อยนะคะ ซื้อของแท้กันเถอะนะ คราวนี้เนี่ยถ้ามาพูดถึงสินค้าของทาง JSB Trading เนี่ยโดยรวมเนี่ยเซลล์จะถือแฟ้มหนักเล่มประมาณเท่านี้ วันนี้เนี่ยเรามาย่อให้เหลือในแคตตาล็อกเล่มเท่านี้ทั้งหมด 48 หน้าเพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ในนี้เนี่ยก็จะรวมสินค้าทั้งหมดของทางบริษัท JSB Trading ตั้งแต่รถมอเตอร์ไซค์เล็กยันถึงรถบิ๊กไบค์นะคะ นี่จัดหมวดหมู่ให้เรียบร้อยเลย สีสันสดใสมาก จริงๆ ผลิตภัณฑ์ของเราเพิ่มขึ้นทุกเดือนนะคะ แต่ว่าอันนี้ยอมตัดใจอะพิมพ์ออกมาเท่านี้ก่อนก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้มีแจกลูกค้า ทุกๆร้านนะคะ ร้านใดสนใจสามารถติดต่อผ่านเซลล์ได้นะคะ โทรมาขอก็ได้ ถ้าร้านที่ยังไม่ได้เป็นลูกค้าเรานะคะ ร้านที่เป็นลูกค้าของทาง JSB เรียบร้อยแล้วเนี่ย สามารถขอผ่านเซลล์ได้เลย 2 เล่ม 3 เล่ม หรืออยากได้ 10 เล่มเอาไปแจกลูกค้าสำหรับร้านขายส่งเอาไปแจกลูกค้าร้านย่อยนะคะ สามารถขอเราได้นะคะ ครบเรียบร้อยสีสันสวยงามมายกตัวอย่างให้ดูหนึ่งสัก หนึ่งหน้าแล้วกันนะ เอาเป็นสติกเกอร์กันรอยถังค่ะ ไม่หาก่อนอันนี้นะคะ เราจะมีให้ครบเลยสีสันสดใสนะคะ ตั้งแต่รุ่น เล็กๆอย่าง MSX นะคะ M slash ยันถึง Z800 เลยนะคะสำหรับสติกเกอร์กันรอยถังตัวนี้เป็นแบรนด์ Pro Biker ค่ะ กันรอยถังแล้วก็มีกันลื่นข้างถังด้วยนะคะ สำหรับของเดิมๆเมย์ยกตัวอย่างให้ อย่างของเดิมๆของแบรนด์ JSB Trading จะเป็นแบรนด์ Win Racing นะคะ ก็จะมีโซ่สเตอร์ลูกปืนหัวเทียน ซีกลวดแบตเตอรี่นะคะ ตัวนี้ก็ เป็นแบรนด์เครื่องหมายการค้าของเราเหมือนกัน ใครอยากได้นะคะ ก็ติดต่อผ่านเซลล์ได้นะคะ มีคนถามว่าสินค้าจาก JSB Trading เนี่ยเป็นสินค้าของทางจีนหรือเปล่าเมย์ก็ตอบได้อย่างเต็มปากเต็มคำเลยว่าสินค้าของบริษัท JSB Trading เนี่ยเป็นบริษัทเป็นสินค้าจากจีนนะคะ 70% นำเข้าจากที่จีน 30% เราจ้างซัพพลายเออร์ในไทยผลิตนะคะ แต่เราอยากจะบอกกันนิดนึงว่าเราเป็นสินค้าจีนที่เข้าใจคำว่าถูกและดีไม่มีในโลก เพราะฉะนั้นบริษัท JSB Trading เนี่ยจะค่อนข้าง เน้นคุณภาพของสินค้าที่มาจากจีน สินค้าที่มาจากจีนทุกตัวที่ทางเราขายเนี่ย เราจะทำการ test โดยให้เซลล์มอเตอร์ไซค์ในกรุงเทพเนี่ยได้ test ได้ใส่กันก่อน ถ้าเกิดว่าเซลล์ที่ใส่บอกว่ารถมีปัญหาหรือสินค้าที่ทดลองใส่อยู่มีปัญหา เราก็จะเปลี่ยนบริษัทใหม่แล้วก็เอาของตัวอย่างจากบริษัทใหม่มา test ทันที เราไม่อยากเอาขยะจากเมืองจีนมาทิ้งที่เมืองไทย เพราะฉะนั้น ของที่ JSB ขายเนี่ยก็ค่อนข้างมีคุณภาพ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเนี่ยแจ้งเซลล์ให้เซลล์เอาไปเคลมได้เลยนะคะ เราสามารถเคลมสินค้าให้ลูกค้าได้ ถ้าเป็นสินค้าเกี่ยวกับหลอดไฟอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าเราเคลมให้ได้ภายใน 6 เดือน ตั้งแต่วันที่ลูกค้าซื้อไป แต่ถ้าภายใน 1 ปีพูดผิดนะคะ แต่ถ้าเป็นสินค้าตัวอื่น เช่นถุงมือ งานที่ไม่เกี่ยวกับไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเรารับประกันสินค้า 1 ปี ถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยรบกวนลูกค้าดูให้ทางเรานิดนึงนะคะ เรารับประกันได้นานที่สุดเท่านี้จริง ๆ 6 เดือนสำหรับถุงมือประเภทสินค้าประเภท ถุงมือล้อแม็กหรืออะไรอย่างนี้นะคะ คราวนี้เนี่ยจะติดต่อ JSB Trading ยังไง JSB Trading ได้ลงนิตยสาร Modern Bike ไว้นะคะ 2 หน้าคู่เลย สินค้าของอันนี้เป็น ad เล่มล่าสุดพฤษภาคมนะคะ เราจะลงให้ดูว่าสินค้าแบรนด์ Pro Biker กับ Village มีอะไรบ้าง แล้วก็จะมีเบอร์ติดต่อของน้องเซลล์ในแต่ละภาคให้ด้วยนะคะ ยังไงเมย์ฝาก เจเจเฮียร้านค้าทุกร้านนะคะ เมตตาน้องๆเซลล์เมย์ด้วยนะคะ รักน้อยๆ แต่รักนานๆสำหรับบริษัท JSB Trading ขอบคุณค่ะ